สี่ เท่า ดีใจ ชอบขอบคุณ ทุกคน ที่ ยัง เชื่อ มั่นใน พวกอี ของเสกไปไม่ดี เอามาปา ใส่ได้เลย
หมดค่ะพระอาจารย์วันนี้
ชุดกรรม
ชุดกรรมการ
เดี๋ยว
แยกกันค่ะ
มันไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอ
ก้อน
ก้อน เงิน ถ้า สีทอง จะ เร่งเงิน ถ้าสีเงินจะเร่งทอง สี แดงจะ เร่ง
ตัว
ตำแหน่ง สีดำ เร่ง ที่ดิน
อาศัย
เจริญสุข กลับสู่ เพียวเพียง
ไ
น้ำมนต์